Challenge แต่งหน้าภายใน สาม นาที เริ่มแรกเลยนี่ขอฉีดไปสเปรย์น้ำแรกปึ๊บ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 เวลาไปโรงเรียนเราจะเป็นแบบคนที่ตื่นสายมาก ต้องเร่งในการแต่งหน้าสุด ไปโรงเรียนอาจจะทาแค่คอนซีลเลอร์ก็พอนะทุกคนได้ไม่โป๊ะ แล้วก็ item ที่เรารู้สึกว่าขาดไม่ได้เลยนี่คือนี่ ฟองน้ำ Manicare ทุกคนบอกเลยว่านิ่มมาก ตัวนี้เป็น plant-based ด้วย เกลี่ยเร็วแล้วก็ smooth มากปึ๊บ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  ถ้าใช้มืออาจจะแบบเป็นคราบมันไม่เนียนเท่าอ่ะ ต่อไปต่อไปต่อไปเขียนคิ้วเขียนคิ้วเขียนคิ้วเอาแค่แบบตามขนคิ้วของเราเลยละกันเขาเรียกว่าอะไรตามทรงคิ้วที่เรามีเอาให้มันแบบมีหน่อยมีหน่อย แก้มละกันแก้มเป็นสีชมพูน่ารักน่ารักละกันปั๊บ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 ทาลิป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  มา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 เฮ้หมดแล้ว ได้แค่นี้ระหว่างวันถ้าใครแบบหน้ามันง่าย อันนี้คือพกไปใช้ที่โรงเรียนด้วยก็ดีนะทุกคนแบบว่ากิ้ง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  หน้าหายมันเลย แต่งหน้าภายใน สาม นาทีได้แค่นี้ เอาให้มันไม่โทรมไปโรงเรียนครูจับโป๊ะไม่ได้แน่นอน